งานที่สองนะคะของหกทับเก้านะคะ โจทย์ของงานที่สองวันนี้เขาบอกว่ากำหนดวงกลมที่มีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่มีสมการเป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบเจ็ด โจทย์ต้องการให้สร้างวงรีที่มีจุด O เป็นจุดโฟกัสจุดหนึ่งแล้วก็มีจุด P เป็นจุดโฟกัสอีกจุดหนึ่งอยู่บน วงกลมนะคะและมีผลรวมของระยะทางจากจุดใดๆบนวงรีไปยังโฟกัสทั้งสองเท่ากับความยาวของรัศมีของวงกลม O นี้ นะคะ อันดับแรกเราก็จะมาพิจารณาสมการที่โจทย์ให้มานะคะ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองรูปทั่วไปตรงนี้จะเป็น r ยกกำลังสองใช่ไหมคะเป็นรัศมี r ที่โจทย์ให้มาตรงนี้เป็นยี่สิบเจ็ดแสดงว่ารัศมีของวงกลมนี้ r เดียวก็คือ r เป็น square root ของยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้าง วงกลมตามที่โจทย์ต้องการก่อนนะคะ ไปที่ ตัวเลขนะคะไปที่ตัวเลขเราจะใช้เครื่องคำนวณนะคะเครื่องคำนวณตัวนี้ เพื่อกำหนดรัศมีของวงกลมก่อนนะคะ ฟังก์ชันไปที่ฟังก์ชัน square root ยี่สิบเจ็ด เราจะใช้ป้ายตัวนี้ในการสร้างวงกลมนะคะจึงจะต้องมีการคูณ หนึ่งด้วยนะคะแล้วอย่าลืม ตั้งค่าเพิ่มเติมด้วยนะคะตั้งนะคะหน่วยที่จะให้ตั้งเป็นเซนติเมตรนะคะเป็นเซนติเมตรถ้านักเรียนลืมตั้งหน่วยเซนติเมตรตรงนี้ จะไม่สามารถสร้าง วงกลมตามคำสั่งข้างบนได้นะคะอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะ ใส่หน่วยเป็นเซนติเมตรจากนั้นกดตกลงแล้วก็จะจะได้ป้ายตัวนี้มา ป้ายตัวนี้จะใช้เป็นรัศมีของวงกลมนะคะ สร้างวงกลมโดยแถบเครื่องมือข้างบนจะต้องมีจุดอิสระก่อนหนึ่งจุด นะคะจุดอิสระก่อนหนึ่งจุด แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องมือลูกศรสีดำตรงนี้เพื่อเลือก จุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วก็เลือกรัศมีที่เรากำหนดเป็นป้ายเมื่อกี้ไว้นะคะ จากนั้นไปที่สร้าง วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมี โอเคได้วงกลมนี้มาแล้ว ต่อไปตั้งชื่อจุดตั้งชื่อจุดนะคะตั้งชื่อจุด เปลี่ยนชื่อจุดตรงนี้ให้เป็นไปตามที่โจทย์ต้องการ นะคะสมบัติแล้วก็ป้ายตัวนี้เปลี่ยนเป็น O ซะ นะคะ เปลี่ยนเป็น O ตกลง เราก็จะได้ วงกลมนะคะ ที่มีจุดศูนย์กลางเป็นจุด O ตามที่โจทย์ต้องการใน step แรกนะคะ step ต่อไปนะคะ คือเราจะสร้างวงรีนะคะ โดยใช้จุด O จุด O อันนี้เป็นจุดโฟกัส แล้วก็จะมีจุด P เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นจุดโฟกัสอีกหนึ่งจุด นะคะ ที่อยู่ภายในวงกลมนี้ เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะคะ ให้เป็นไปตามที่โจทย์ต้องการอ่ะชื่อที่เราได้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อให้ตรงตามที่โจทย์ต้องการเป็นจุด P นะคะ เปลี่ยนชื่อจุดที่ป้ายนี้แล้วกดโอเคไป โอเค ได้จุด P แล้ว โดยความหมายของโจทย์มีความหมายว่า อ่าวงรีนะคะ แล้วก็จุดโฟกัส O และ P เนี้ยนะคะ มีผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆ ก็หมายถึงจุด O กับ P จะต้องเท่ากับความยาวของรัศมีของวงกลม ก็คือความยาวตัวนี้นะคะ ก็คือความยาวตัวนี้ สมมุติเป็นภาพคร่าวๆแบบนี้ ถ้าเป็นวงรีนะคะ วงรีก็จะประมาณนี้ เป็นวงรีประมาณนี้นะคะ เป็นวงรี แล้วก็ระยะทางนะคะ จากเนี่ยค่ะ จุด โฟกัสใดๆ O มาถึงตรงนี้ แล้วก็ระยะทางมาถึง P ตรงนี้ หมายความว่าสองเส้นนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง สองเส้นนี้ ผลรวมของระยะทางของสองเส้นนี้ จะต้องเท่ากับรัศมีของวงกลมนี้ ก็คือ ระยะทางเท่ากับ รูทยี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะคะ และหลังจากนี้เราจะสร้างวงรีนะคะ สร้างวงรี โดยให้ ตรงนี้จุดตรงนี้สามารถวิ่งได้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อน อันดับแรก ให้สร้างจุดอิสระขึ้นมาหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวเราจะจำลองรัศมีของมันนะคะ จากนั้นให้ใช้เครื่องมือการแปลงนะคะ การแปลงโดยเราจะเลื่อนขนานจุดนี้นะคะ เลื่อนขนานจุดนี้ จึงเลือกจุดนี้ให้เป็นสีชมพูนะคะ แล้วไปที่การแปลง แล้วก็เลื่อนขนาน เลื่อนขนานจุดนี้โดยระยะระยะของการเลื่อนนะคะ ระยะการเลื่อนตรงนี้ให้มาคลิกที่ป้ายรัศมีตัวนี้นะคะ คลิกที่ป้ายรัศมีเสร็จปุ๊บ สังเกตดูตรงนี้จะเป็นระยะทางที่ระบุโดยเป็น square root ยี่สิบเจ็ดคูณหนึ่งเซนติเมตรนี้นะคะ แล้วก็ นะคะ องศาให้กำหนดไปที่ศูนย์องศานะคะศูนย์องศา มีสองจุดนะคะ ดูดีๆ ตรงนี้ต้องเป็นระยะทางที่ระบุก็คือเราระบุโดยการไปคลิกที่ป้ายนี้นะคะ รูทยี่สิบเจ็ด แล้วก็จุดที่สองก็คือองศาให้ระบุตรงนี้เป็นศูนย์องศา จากนั้นคลิกที่เลื่อนขนานได้เลย โอเค หลังจากนั้นสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรง ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วนำจุดมาวางบนส่วนของเส้นตรง วางลงไปจุด แล้วเราจะสร้างเส้นสองเส้นที่ครูลองล่างให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือมี ส่วนที่หนึ่งก็คือจากจุดปลายฝั่งซ้ายมาถึงตรงกลางนะคะ เส้นที่สองก็จะเป็นไปตามจุดตรงกลางนี้ไปฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราจะสร้างทับอีก สร้างทับอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยลากส่วนของเส้นตรงจากจุดซ้ายมาตรงกลางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีซะจะได้เห็นอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีฝั่งนี้ อ่า เป็นสีชมพูนะ แล้วก็อีกหนึ่งเส้น อีกหนึ่งเส้นนะคะ จากตรงกลางลากจากจุดตรงกลาง แล้วก็มาฝั่งขวานี้ จุดขวา แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีซะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี อ่า ส่วนของเส้นตรงเส้นที่สอง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีม่วง อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีม่วง อาจจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ จะแบ่งเป็นสองส่วน แต่ว่าโดยทั้งหมดเนี่ย โดยทั้งหมดส่วนของเส้นตรงเนี้ยนะ ก็จะมีระยะทางเท่ากับป้ายเนี้ย ป้ายนี้ก็คือ square root ยี่สิบเจ็ด ที่เราสร้างนะ อ่ะ ต่อไป ขั้นตอนต่อไป เราจะสร้างวงกลมนะ สร้างวงกลม ไปที่คำสั่งสร้างนะ ไปที่คำสั่งสร้าง โดยสร้างวงกลมเนี้ย จะต้องสร้างวงแรกก่อน โดยให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลาง ดังนั้น จึงจะต้องเลือกจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง และวงกลมวงนี้จะมีรัศมีเท่ากับเส้นสีชมพู เส้นสีชมพู คลิกให้โดนเส้นสีชมพูตรงนี้ แล้วไปที่สร้างวงกลม อ่ะ ได้มาแล้วหนึ่งวง อีกหนึ่งวง อีกหนึ่งวงจะใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมีของวงที่สองจะให้เท่ากับส่วนของเส้นตรงที่เป็นสีม่วง คลิกให้โดนสีม่วง อ่ะ แล้วไปที่สร้างวงกลม อ่ะ เรียบร้อย เห็นไหม ได้วงกลมที่มีส่วนโค้งตัดกัน เราใส่จุดตัดไปเลย อ่ะ วางลงไปเลย เอาจุดมาวาง จุดตัด อ่ะ สองจุด วางลงไปแล้วเรียบร้อย อ่ะ ดูนะ นี่คือการวิ่งของวงรีนะ จะได้แล้ว นี่คือการวิ่งของวงรีนะ อ่ะ จากนั้นใช้ความสามารถของโปรแกรมในการสร้างโลคัสนะ เลือกสองจุด จุดตรงกลางตรงนี้นะ จุดตรงกลางตรงนี้แล้วก็จุดที่เกิดจากการตัดของส่วนโค้งเมื่อกี้อ่ะ แล้วก็ไปที่สร้างแล้วก็โลคัส อ่ะ ส่วนที่เป็นข้างล่างก็เหมือนกันนะ อ่ะ คลิกพื้นที่ว่างก่อน แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็จุดตัดจุดที่สองตรงนี้ แล้วก็ไปที่สร้างโลคัส โอเค เรียบร้อย ลองเทสดู อ่า เราจะได้วงรีแล้ว อ่ะทีนี้ลากเชื่อม ลากเชื่อมนะระยะทางที่เราลากขึ้นมาตอนแรกลากเชื่อมเลยระยะทางนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย อีกหนึ่งส่วน เรียบร้อย อ่า แบบชัดเจนเลยถ้าอยากให้เห็นชัดเจนเลยเราก็ตั้งสีให้มันตรง กับ สีฝั่งนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นสีชมพูใช่ไหม สีชมพู สีชมพู อ่า โจทย์บอกว่าผลรวมของระยะทางจากจุดใดๆบนวงรีไปยังโฟกัสทั้งสองเท่ากับความยาวของรัศมีนั่นหมายความว่านี่แหละส่วนของสีชมพูรวมกับสีม่วงตรงนี้นี่แหละจะต้อง เท่ากันกับรัศมีของวงกลมนะ <coughs> อ่ะ ทีนี้ กูจะลองวัดดูนะลองวัดดูใช้เครื่องมือวัดอ่ะ ก็วัดเส้นนี้ไปเลยสีชมพูแล้วก็ไปที่การวัดนะ ความยาว ได้มาแล้ว ก็ระยะทาง แล้วก็เส้นสีม่วงตัวนี้เส้นสีม่วง เส้นสีม่วง ไปที่การวัด ความยาว นั่นหมายความว่าสองอันเนี้ย รวมกันจะต้องได้เท่ากับป้ายนี้นะจะต้องได้เท่ากับป้ายนี้ นะก็คือเป็นรัศมีของของ วงกลมวงนี้อ่ะแล้วลองดูวัดแบบนี้ก็ได้นะเลือกที่วงนี้แล้วก็มาที่การวัดแล้วก็วัดรัศมีของวงไหนวงที่เราเลือกไงวง ใหญ่นี้อ่ะเท่ากันนะคะเท่ากันวัดแบบนี้รัศมีของชื่อวงกลมตัวนี้ก็คือ เนี่ยวงกลม ซี หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ ห้าจุดสองศูนย์ เซนติเมตรอ่ะ นักเรียนลองรวมซิรวมซิอ่ะเดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ให้นักเรียนทำต่อนะทิ้งไว้ให้นักเรียนทำต่อไหนลองใช้ป้ายสองป้ายนี้รวมกันดูซิอ่ะเดี๋ยวใช้เครื่องมือตรงไหนนะข้างบนนี้อ่ะรวมกันนี้จะได้ ห้าจุดห้าจุดสอง เซนติเมตรหรือเปล่าอ่ะแล้วก็งานนี้ส่งในโฟลเดอร์ส่งในโฟลเดอร์งานที่สองโฟลเดอร์นี้นะส่งในโฟลเดอร์นี้ โอเคค่ะ